ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง Porn Pharui ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะ เลขของพระอาจารย์ ฟาดอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขของพระอาจารย์ฟาดอย่างเดียวงวดที่แล้วได้สุยค่ะพี่น้องค่ะ ถึกแต่หาเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้เขาก็บ่พลาดเนาะค่ะที่สิติดตามถามข่าวไปฝากไปตอน FC แฟนช่องเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง Porn Pharui เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมาตามต่อค่ะพระอาจารย์เพิ่นก็เว้าม่วนม่วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะยังดีอยู่ค่ะเพิ่นยังบ่ เพิ่นมาบอกเลขบ่ถูกนี่สิสุมทิ่มเด้เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตั้งแต่เว้าเป็นพี่น้องค่ะจะแม่นอันซ่อนเพิ่นเว้าพระอาจารย์เพิ่นเว้ายามใด ค่ะอันนี้ก็บริเวณรอบๆวัดเพิ่นเนาะตอนนี้เพิ่นก็เอา ดิน ถมขึ้นมา100 กว่ารถแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นศาลา สวดมนต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ถือว่ากำลังเป็นตาฮักเนาะค่ะ สุภารวย เดี๋ยวบกบกไปพาขวกับเขาเนาะ ช่วงนี้กินเกไปก่อนช่วงนี้อันงบหน่อย ค่ะ ช่วงนี้ประหยัดพี่น้องค่ะเจ๊บกบกไปพากินกับเขาไปก่อนเนาะ ค่ะมีอันใดกินอันนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแอดก็สิพายางเบิ่งบริเวณรอบๆวัดของพระอาจารย์เนาะค่ะตอนนี้ก็รอพระอาจารย์เพิ่นอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สินี่นะคะเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเพื่อถ่ายทอดปั่นพ่อแม่พี่น้องปองปายได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะ ผู้ใดอยากถมดินซอยพระอาจารย์ก็ติดต่อมาเด้อค่ะพี่น้องแล้วสิเดินทางมาเองก็ได้เนาะค่ะอยู่บ่ไกลบ่ไกลดอกค่ะพี่น้องค่ะอยู่แถวสังคอมเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อยู่แถวสร้างคอมค่ะพี่น้อง โอ้พระอาจารย์ต้องเอาดินลงหลายเติบอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่ก็ถมไปแล้ว100 กว่ารถเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนะคะพี่น้องก็ถม เพราะว่ามันสิเป็น สระเก่าแอ่งเก่าจังซี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะมันก็เลยได้ เป็นหลุมเป็นบ่อก็เลยได้ถมหลายในจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะบริเวณรอบๆวัดพระอาจารย์ก็อุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะพี่น้อง ยามหน่อไม้ก็สิหน่อไม้หลายอยู่ดอกนี่พี่น้องค่ะ นี่ก็ต้องได้ถมไล่ลงมาเนาะพี่น้องเนาะ พระอาจารย์ว่าอยู่ไปเรื่อยๆเพิ่นก็ถวายที่เฮ็ดวัดออกไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นบุญบารมีของเพิ่นค่ะ แต่ว่าอันซ่อนแต่โถมสูงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่ามันเพียงน่ะเอิกแอดมิน Porn Pharui อรด เนาะสูงค่ะพี่น้องค่ะถมสูง ค่ะวันนี้แอดก็สิพาไปกราบพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ถิ่มมาเจ
ค่ะพระอาจารย์คะนมัสการเจ้าค่ะ
จ้าสาธุเจริญพรเลขว่าถือกับมาคือเก่าเนาะ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
ญาติผสมภูมิจิมบ่
จ้าอาจารย์จ้า
โอ้ ย
คือหอดพุ่มหอมๆอยู่นี่
เจ้โอ้ยภูมิเนี่ยได้บ่ภูมิขี้ตัว
กระถือกอยู่ได้ออาจารย์
ถือหยังล่ะถือกินบ่
ถือหาตัวเดียว
ให้ 05เอา95บ่อาจารย์
<laughs>
ตามไม่อาจารย์ตามไม่ขอ
ทำไมติ
ขอเพิ่นใหม่
ขอเพิ่นไม่ติ
จ้าแม่นแม่น
โอ้ยมันนี่เลขหยัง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 
มื้อนี้มีแต่ห้าน้อย
ห้าน้อย
ห้าน้อยติสองหาติห้าน้อย
ห้าน้อยสองห้านะ
ห้าน้อย 25
<laughs>
ห้าน้อยสองห้า
ห้าน้อยสองหาวันที่เพราะว่าเขาจะว่าสองหาเพราะนั้นเขาเอาซองมาให้สองซองเด้
โอ
ผู้ชายส้องคนเอาเดซองมาให้ก็เลยว่าเอาซองไปรับน้ำเขาคือมันมีเงินจักบาทบ่รู้ดอก
ค่ะ
น้อยกับสองหาวันที่เอา
ค่ะ
แม่งทั้งน้อยทั้งเล่าว
ค่ะ
สิบ่หุ่นอีกซะติ
บ่โอ้ย
คักเนาะพวกเจ้า
ค่ะอาจารย์ว่าซั่นมัน
นี่ไผถือว่าล่ะงูหันนี่
ก็ถึกแน่บ่ถึกแน่อาจารย์ตัวสามตัวสามตัวเพิ่นหัดบ่มักเพิ่นมักตัวอื่นจังซี่นะอาจารย์
เออ พาองค์หนึ่งก็โทรมาให้อาจารย์ อาจารย์ผมว่างซื้อเลขผมนะพะนะ ซื้อตัวไหนล่ะครับ อัน431
อืม
529
ค่ะ
เพิ่นว่านะ
อืม
สองตัวเด้3113 2992มันเลขก็เลยออก ก็เลยโทรไปหาเพิ่นซุ่มเกจิใหญ่ซั่นดอก ซื้อหวังรวยบ่ซั่นดอกว่า
<laughs> ค่ะ
ถ้าว่าเจะของดังว่าดูแม่นนั่นน่ะ
จ้ะ
ขายหน้ามาซื้อโลดก็สิซื้อแนวนี้บ่ต้องซื้อ
ค่ะ
ซื้อแล้วหัวจักตัดสองโตก็ยังซื้ออยู่บัดนี้ก็ยังคือบ่ตัดคือจังเขาว่าอิหยังหกหางเจ็ดหางคือบ่ได้มันสิได้ถือก็ได้ว่าจังซี่
ค่ะหกประตูเนาะอาจารย์เนาะ
เออถ้าเป็นเกจิใหญ่เนาะแบบหัว
แล้ว
หวังรวย
ขวัญว่าซั่นเด้อน่ะพระองค์นั้นก็เลย
เออวางรวยเลยอาจารย์แถวสามตัว
เออเพิ่นหวังรวย
แต่มันก็มาทั้ง43มาทั้ง95เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะแต่ว่าเสียที่มันมาสามตัวตัวนึงมันบ่แม่นเลยบ่ได้เนาะอาจารย์
แม่นเออมันบ่ได้คือว่าน่ะเนาะ
ค่ะ
ตามหัวมันปอดมันถอนบ่ได้ไปอยู่กรรมก็อยู่ไฟออกลูกดอก
ค่ะ
น้ำมันโหลด
นำมันเลย
มันเงินข่อยดอก
ว่าเนี่ย
เงินพวกเจ้า
ค่ะ
พอไปจากนาทีแล้ว
โอ้ยอาจารย์แต่ได้2 นาทีหนึ่งก็
ตายตายตาย
เป็นจังไดตั้งแต่พัดอันเลขออกอันได้แต่หามาตัวเดียวนี่งวดนี้บ่ขอเพิ่นจักสองตัวเลยเด้ออาจารย์
โอ้ยเสร็จสิขอจะได้บู
<laughs>
เขาไปได้ก็เราก็ตัวตะข่อยอยู่คือเก่านั่นล่ะมันเป็นแนวใดบ่พุ่มก็เลย
ค่ะ อืม
ให้ได้ตัวเดียวติค่ะพระอาจารย์
เออ เริ่มแรกนะหลังจากเลขออกกับฝันอันฝัน
อืม
เริ่มแรกเนาะ
ค่ะ
เลขออกไปแล้วพอแล้วเขายิงปืน ยิงปืนยิงมาใส่ให้ดอนยิงว่าสันเด้แต่ว่าลูกกระสุนมันบ่เข้ามาในนี่มันก็ตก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 
อืม ค่ะ
บัดรอบสุดท้ายมันเอา อิหยังกับพวกเรือบินใหญ่ๆนะ
ค่ะ
ยิ่งเข้ามา
อืม
หัวมันพุ่งมาเลย
คือจรวดนี่บ่อาจารย์
เออพุ่งมาแล้วเขาคือเขาสงครามกันเนี่ยนะแต่ว่าตกปุ่มลงหนองน้ำมันบ่เข้ามาเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
โอ้มันก็เป็นถึงก็มาฝันจังซี่เนาะฝันเขายิงกันว่าซั่นน่ะ
อืม อืม
แต่ว่าคันว่าเลขว่าติ
ค่ะ
มันบ่ได้มากดอกว่า
อืม
คือว่า25ติ
ค่ะ
25บ่
25
เออ
เล่นได้เทิงทุกเนาะทุกอย่างเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เออน่ะ 25 แม่น
ผู้ใดมักอันใดก็จัดไป ผู้ใดมักน้อยก็ร้อยต่ำน้อยต่ำเล่าก็ว่าไป
เออ เออตามอย่างเดียว
ค่ะ
มาถามแต่เลขข่อยนะพวกเจ้านี่เนาะ
โอ้ยอาจารย์ขวัญใจแฟนคลับ <laughs> เพิ่นว่าแอดถือบ่ถือก็ไปนำพระอาจารย์ให้แหน่เพิ่นอยากฟังแล้วเว้าแฮงว่าซั่นอาจารย์
อืม เออแล้ว เออ แต่ว่าข่อยตั้งกองอันพระกองพระ145 บาท
อืมกองพระ
กองหนึ่ง
กองหนึ่ง
เออ145 บาท
โอ้หมายความว่าผู้ใดอยากร่วมบุญ
เออ145 บาท
ตั้งกองพระปั้นพระพุทธรูป
ปั้นพระพุทธแมน
หน้าปกเนาะพระนาคปกค่ะ
แมนหน้าปก
เอาผู้ใดอยากร่วมทำบุญ หรือว่าอยากร่วมสมทบ
เออ อืม
ปั้น พระนาคปกเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ
แมน
กองละ104
145 บาท
ค่ะอ้าวค่ะ พี่น้องก็ขอฮาโรโปข่าว
สามโตได้นี่สามโตแล้วเนี่ยอยากได้สามโตเนี่ยสามโต
สามตัวแล้วบ่ ว่าได้แล้วค่ะ
ได้แล้วบ่แม่งทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
ขายหน้าซื้อโลดเด้อ
ค่ะ
คันแม่นซื้อเจ้าของก็ขายโลดคันว่ามันซื้อเจ้าของจะไปขายเด้อเขาจับเอาเด้
เขาสิจับ
อืมเขาสิจับเอาเด้
ค่ะ เอานี่เนาะค่ะ
ข มุนแมวปันให้จอมน้องโลด
จำเนาะ
<laughs> จะไปเอาของคนอื่นจำน้อง
แต่ของคนอื่นนี่บ่ได้บ่อาจารย์
บ่ได้ครบไปนี่
ยังเจ้าค่ะยัง
โอ้ยจะมันโดนเถอะโซ
เออฝันเทื่อเดียวบ่อาจารย์
โอ้ยฝันจำนั่นล่ะ
ฝัน <laughs> แต่ว่าจำได้เป็นที่ชัดเจนเลยมาอาจารย์
แม่น
ค่ะ
25นี่จำได้อยู่
25นี่จำได้เลย
จำได้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งที่หาบ่แม่นอันนี้ที่หานี่บุญซื่อๆก็เลยเอาไปใส่ซื่อๆ
ค่ะ ก็คือว่าหาเป็นจังบุญเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นจังบุญ
ค่ะ บุญสัมพันธ์กันหาได้ผู้ใดกัน
เออ ไปได้จักเจ้ามื้อเนี่ย
มื้อนี้เฮาได้เจ้า
ว่าแต่มาหาอาจารย์นี่ล่ะค่ะ
เจ้ผู้ใดล่ะ
ค่ะ
รถไม่สูไม่ซีมไปวะ บ่คุณ
ว่าสิมาหาพระอาจารย์แต่เมื่อวานนี่
เออ
มาบ่ได้
เขาเจ้าเผา
โอ้แม่นเขาเผาตัว
เลยบ่ฮู้จักทางลัด
นั่นล่ะเขาอัน
เขาเจ้า
เขาก็โทรไปม่วนอยู่ โอ้ยเขาบ่ได้อยู่เขาอยู่อำเภอบ้านอำเภอเพ็ญดงหนองตาลไปสิดอก
โอ้ค่ะเมื่อวานนี่ป่ะ
ไปหมู่บ้านนะ
อุ้ยแสดงว่ามื้อนี้ก็แสดงว่าบุญหลายตัวเจ้าค่ะซั่น
อืม
บัดนี้ล่ะบัดอัน145สิมาเต็มๆอาจารย์เอ้ย
เออเต็มเต็ม
ค่ะ เพราะว่าผู้ใดอยากร่วมปั้น
อืม
พระนาคปกเด้อค่ะ พี่น้องเด้อถือว่าเป็นพระประธานใหญ่เลยเนาะอาจารย์เนาะ
น่าจะใส่โดมนี่ล่ะ
โอ้ใส่โดมนี้เลยเนาะค่ะ
ตั้งใส่โดมนี่ล่ะ
ค่ะ
ได้ไปว่างมันจำเพิ่นมานี่
ค่ะ
อัน อยู่อำเภอบันดุง วัดออมกอ
ค่ะ
ป้า ขนาดว่าเลขว่าได้ออกเด้นี่จักเจ้าแล้วนี่หนู แม
อันซุ่มห้าน้อย่นะไหมค่ะพระอาจารย์
เต้
จ้ะ
มื้อนี้ห้าน้อยพร้อม
ค่ะ
จ้ะ
มื้ออื่นก็สิลาวพร้อมนะมื้ออื่นจะบ่ได้ลอยมาหาอีกบ่เนาะ
แม่ โอ้ยจะมาดูหลายเหือมาทีละสองเทียกับพ่อละเดือนหนึงนั่น
เอาก็อยากมาทุกเกือบทุกมื้อพุ่นแล้ว
บ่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  บ่ต้องมาทุกเทียเดียว มาดูหลายเขาสิเบีย เอา15มื้อพ่อกันแค่นึงนั่นล่ะมันก็บ่เบีย
15 มื้อ จัก 3ซะ
15 มื้อจักสามเที่ยก็ได้
บ่ ย3มื้อบ่ได้ดอกสิเอาหยังมาเว้ากระดกกระเดียนเนาะ15มื้อค่อยพ้อกันเทื่อนึง
เออ ก็เออ มานี่ก็อุ่นใจดอกอาจารย์เห็นภูมิเพิ่นยังอยู่ดีสบายอยู่ว่าเป็นพระอาจารย์
เออบ่เอาไฟตำดอกขี้ข้านเอาตำแต่บ่เราบ่มีหม่องอยู่
ห่วง
อืม
ห่วงภูมิย่านนั้นพระอาจารย์เอา
เออ
อืม
ไฟต่ำเพิ่น
อืม
เดี๋ยวแล้วสิบ่มีหม่องอยู่ มันยังซี่ได้บ่ให้เรียกพวกเจ้าสิให้ไป
สัมภาษณ์ได้ครึ่งนึงแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสิมาหาอีกได้ย่าย
เด้ เออเจ้าแม่ใหญ่เด้อนี่เจ้าแม่ใหญ่เจ้าแม่ใหญ่ตกโพ้นเทื่อนึงนะ
พอลืม เจ้าแม่
<laughs> เจ้าแม่ใหญ่ตกโพ้นกินคุรุคุรุ
ไปขึ้นไปขอเลข
พวกเจ้าคือบ่ส่วนเหล้าเอากกแต่น่ะ
บ่เออ
เออส่วนเหล้าเอากกแต่เลย
แม่นบ่ค่ะ
แล้วขูดเรื่อยเนี่ยแม่นี่ก็เลย
ยามมื้อเว้นก็คุยามมื้อเว้น
ขูด
แต่ว่าเราอ่านหนังสือได้หยังได้เบิดแม่นบ่
ได้เบิด
โอ้ฉะนั้นสู้ไปพร้อมกันให้สู้พระรวยเป็นคนเขียนก่อนค่อยสิบ่ได้
เออจัดการโลด
ค่ะ
สองบานยายยายคนใจพาไปเอาเดี๋ยวหอนมันนี่เอารถมาหับโลดไป
เออหั่น
เออแล้วมากตัวแต่มีคนพาเราไปแล้วไปมีตี้นะแม่น
เออ ค่ะ แม่นบ่อือ
เอาเลยตามสบาย
อายุเราเท่าใดล่ะอาจารย์
ว่า80กว่าแล้วบ่
80กว่าอืม
แม่น85 86แล้วล่ะยายซี่ก็ได้
แต่ ถือว่าเพิ่นแข็งแรงเนาะเพิ่นผู้น้อยเนาะคัน
แม่นเราพูดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็กดง้อมๆแง้มของเราอยู่สั่นล่ะ
อืม
ประตูเย็นก็ไปเล่าใส่นั่นล่ะ
ค่ะ
นี่ยังก็หาให้เล่า
อืม
แต่ส่วนมากแล้วก็เอาปลา
อืม
เน้นปลาทูปลาอย่างธรรมดาแล้วก็ใส่ตู้เย็นแล้วไว้
อืม อืม ค่ะ
แล้วสันแบบว่าเราบ่สันเพจกินเพจจังซี่นะ
ค่ะอืม
ผู้เฒ่า
ค่ะ
กับเบิ่งเล่าไปนี่ล่ะ
อืมแสดงว่าเพิ่นก็บวชหลายพรรษาแล้วเด้เนาะอาจารย์เนาะให้ว่านับบ่ได้
ก็สิอยู่โดนน่ะติเพราะว่า ตอนมาอยู่นี่ก็ เพิ่นมาอยู่นี่ปี61น่ะ
อืม
ยายซี่กับหลวงตาที่มรณภาพไปปี 61เพิ่นมาอยู่น่ะ
ค่ะ อืม
ก็จนปานนี้ล่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะสิไปไสเนาะ
อืม
ก็เลยบ่ไปไสล่ะยายก็อยู่นี่แหละซั่นเนาะ
ค่ะ
ก็บิณฑบาตนั่นล่ะแล้วก็โยมก็บอกโยมก็มาเบิ่งเล่าอยู่
อืม ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากก็ ทั้งโยมทั้งอาจารย์ล่ะส่วนมากก็เป็นอาจารย์บิณฑบาตมาแล้วก็ไปแบ่งไปให้เล่า
อืม ค่ะ
ที่ยังญาติโยมสบายมากก็แบ่งไปเล่า
ค่ะ
ก็เอาที่เล่าสันได้กินได้
อืมค่ะตอนเช้าพระอาจารย์ไปบิณฑบาตย่างเข้าไปบ่ค่ะ
ตัวนี้ก็ย่างนั่นล่ะเพิ่นก็มาหาบอยู่แต่ว่าอาจารย์ว่าเออขอย่างไปดีกว่าช่วงนี้
ค่ะ อืม
แต่ขากลับนี่มีโยมมาส่งอยู่
โอ้ออกต่างออกกำลังกายยามเช้าเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แม่นออกกำลังกายยามเช้า
ค่ะ อืม
เฮ้ยมันก็รถไฟฟ้ามาถวายนั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้มันนอกก็เลยบ่เอาไปซ่อมก็เลยปล่อยไว้
ค่ะ ค่ะ
ในห้อง
อืม
ห้องน้ำนั่นล่ะห้องเก็บของน่ะ
ค่ะ ค่ะ
รถไฟฟ้า
ค่ะ
ของโยมมัน พอตุกกาดแล้วเสียแล้วล่ะแต่ว่าลูกสาวพวกลูกสาวเพิ่น
อืม
ลูกๆเพิ่นเอามาถวายให้ใส่แต่จิก็ชี้ขี้ได้2
ค่ะ ค่ะ
ปีอยู่
ค่ะ
มันก็คือว่าเนาะมันก็ ห่างก็เป็นเนาะเฮาบ่ได้เอาไปซ่อมเฮาบ่ได้เอาไปซ่อมก็เลยแบบ
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยไว้เลย
อืม
ครบไปจัดครบไปจ้า
ใกล้แล้วอาจารย์ใกล้แล้วค่ะโอ้อาจารย์จังไดกะนี่เนาะค่ะอาจารย์เนาะค่ะ
เออ จ้า
ค่ะจากอาจารย์ฟาดอย่างเดียวเฮาเนาะค่ะ 25 นี่จำได้อาจารย์ว่าแล้วก็
ฟาดอย่างเดียว เอาอีกแล้ว
ผู้ใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะพี่น้องเนาะถือว่าเอาเป็นเลขมงคลไปเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ต้นละ ร่วมสมทบสร้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะต้นละ145
จ้า
บาทนะคะพี่น้องเด้อค่ะก็ขอให้โชคดีเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า จ้า
โอ้ค่ะอาจารย์คะมีแนวมาถวายผมจ้ะ
โอ้เอา
ค่ะ
เอาสาธุโมทนาบุญเด้อ
สาธุเจ้าค่ะ ค่ะสาธุสาธุ
เอาละพร้อมไปนำ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ
อภิวันตนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพรังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติพระวันตุเตอโมทนาบุญขอบคุณหลายๆบ่ถือกับมาหายังว่าอ้าว
สาธุเจ้าค่ะ